สอบถามความรู้สึกของผู้มาเรียน 5 วันในการสร้างงานไม้งานสีมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
จากไม่รู้เลยครับมาปุ๊บสามารถเข้าใจหลักการตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมดรวมทั้งการทำไม้โครงอะไรต่างๆเนี่ยครับบอกได้เลยว่ามาปุ๊บทำได้ครบจบที่เดียวเลยครับผม
นี่ก็คือผลงานที่ท่านมาเรียน 5 วันไม้สีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมีรวมทั้งไม้แล้วก็สีเลยครับ
คือ ท่านเคยมีประสบการณ์งานมากน้อยเพียงไหนเรื่องงานไม้เริ่มจากยังไงครับ หรือมีเล็กน้อยหรือไม่มีเลยเริ่มจากศูนย์
ไม่มีเลยไม่มีเลยครับเพราะว่าผมเป็นตัวแทนประกันครับ
ไม่มีเลย อ๋อแล้วเป็นไปได้หรือว่า3-4 วัน 5 วันท่านจะเกิดความรู้ความเข้าใจ
เกิดแน่นอนครับเพราะว่าอาจารย์ค่อยๆสอนทั้งรายละเอียดการใช้เครื่องมือต่างๆการเลื่อยไม้ยังไงครับไฮไลท์ก็คือการต้องทำให้ตัดให้ตรงให้ได้ฉากอย่างเงี้ยครับนี่คือไฮไลท์ของงาน built-in เลยซึ่งอาจารย์สอนรายละเอียดแล้วก็มีครูผู้ช่วยคอยเขาเรียกว่าให้คำความรู้แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงคอยดูตลอดครับอาจารย์รวมทั้งเรื่องงานสีที่เราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมถามอาจารย์ได้หมดเลย
อ๋อค่อยดูตลอด ถามได้หมดเลย
ไม่มีกั๊กครับไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี หวงวิชาอะไรเลยครับให้เต็มเต็มให้เต็มเต็มครับ
ไม่มีหวงคือให้เต็มเต็มอันนี้คือความรู้สึกจากผู้มาเรียนจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
และนี่ก็คือผลงานของผู้เรียนรุ่นนี้นะครับอย่างที่ท่านบอกนะครับคือให้ความรู้จนสามารถสร้างงานให้ได้เหมือนอย่างที่เห็นในขณะนี้แต่เพียงแต่ว่าความชำนาญนั้นให้ท่านไปฝึกฝนเอาเองส่วนเรื่องหลักการต่างๆไม่หนีไปจากนี้นะครับสนใจเรียนรู้งานไม้งานสีมาที่ศูนย์อบรมงานไม้งานสีปริญญาช่างขอบคุณผู้เรียนครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ แชัร์เยอะๆนะครับ
บ ครับ